คนเข้าใจอริยสัจสี่คลาดเคลื่อน หลายคนคงเคยได้ยินคำสอนเรื่องอริยสัจสี่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค แต่เมื่อมาพิจารณาลึกๆ กลับพบว่าหลายคนตีความสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ผิดไปไกล พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหา อันทำให้เกิดภพใหม่ ประกอบด้วยความกำหนัดยินดี เพลิดเพลินในนั้น มีตัณหาสามอย่างคือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา แต่เรากลับมักตีความว่า เหตุแห่งทุกข์คือสิ่งภายนอก คิดว่าทุกข์เพราะเงินไม่พอ ก็ไปกู้เงินเพิ่ม หวังจะแก้ทุกข์ แต่กลับเพิ่มภาระหนี้ คิดว่าทุกข์เพราะคนรักชอบทะเลาะก็เลือกเลิกกัน หวังว่าจะสบาย แต่สุดท้ายก็ทุกข์ต่อในรูปแบบใหม่ คิดว่าทุกข์เพราะคนอื่นทำให้เราเจ็บใจ ก็พยายามแก้ด้วยการเอาคืนหรือหลีกหนี นี่คือการมองเหตุแห่งทุกข์ผิดจุด เพราะยังยึดตัวตนอยู่ และมองไปที่สิ่งนอกจิต สมุทัยที่แท้จริงอยู่ในจิตเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ตัณหาคือความอยาก ความกระหายในใจเรานั่นเอง กามตัณหา อยากได้ อยากสุข อยากสิ่งที่พอใจ ภวตัณหา อยากมี อยากเป็น อยากให้สถานะคงอยู่ วิภวตัณหา อยากหนี อยากดับ อยากให้สิ่งไม่พอใจหายไป ตัณหาเหล่านี้เองที่เป็นต้นเหตุของทุกข์ ไม่ใช่สิ่งภายนอก เมื่อแฟนเราทะเลาะกับเรา สิ่งที่ทุกข์จริงๆ ไม่ใช่เสียงของเขา แต่คือตัณหาที่อยากให้เขาเป็นอย่างที่เราคิด เมื่อเงินไม่พอ สิ่งที่ทุกข์จริงๆ ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี แต่คือตัณหาที่อยากได้ชีวิตแบบที่เราวาดไว้ การแก้ทุกข์จึงไม่ใช่การจัดการโลกให้เป็นอย่างใจ แต่คือเห็นตัณหาในจิตตามความเป็นจริง นี่คือหัวใจของวิปัสสนา รู้ทันตัณหาโดยไม่ตกเป็นทาสของมัน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดละตัณหาได้ ผู้นั้นย่อมสิ้นทุกข์ เมื่อเราหันกลับมาเห็นจิต เห็นตัณหาที่กำลังเกิด ทุกข์ก็คลาย โดยไม่ต้องพยายามเปลี่ยนโลก เพราะฉะนั้น สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ไม่ใช่คนอื่น ไม่ใช่สถานการณ์ แต่คือตัณหาในจิตเราเอง การมองเหตุแห่งทุกข์ผิดจุดทำให้เรายิ่งเพิ่มทุกข์ให้ตนเอง การแก้ทุกข์ที่แท้จริง คือหันกลับมาเห็นตัณหา และคลายการยึดถือในจิต นี่คือหัวใจที่พระพุทธเจ้าสอนในอริยสัจสี่ทุกข์เกิดที่ใจและดับได้ที่ใจ ไม่ใช่ด้วยการเปลี่ยนโลก แต่ด้วยการเปลี่ยนการเห็นตามความจริง